วันนี้พี่องุ่นจะพาไปเพิ่มยอดขายในช่วงไตรมาส 4 บน Etsy นะคะ คนที่ขายบน Etsy แล้วก็ผ่านช่วงเทศกาลหรือ quarter ที่ 4 บน Etsy นะทุกคนจะรู้ละ เป็นช่วงที่peak สุดขายดีสุด เป็นช่วงที่ต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นช่วงที่คนอเมริกาค่ะ จับจ่ายใช้สอยกันแบบสนุกสนานมากเลยนะคะ วันนี้พี่องุ่นก็เลยจะมาบอกเทคนิคสำหรับเพิ่มยอดขายในช่วงไตรมาสที่ 4 นะคะ อย่างแรกเลยคือไปเพิ่มประสิทธิภาพของรายการสินค้าของเราเพิ่มยังไงนะคะ ก็ในส่วนของ Title ที่เขาให้ใส่ 140 อักขระตัวอักษรก็ต้องใส่ให้ครบนะคะ แท็กก็ต้องใส่ให้ครบ 13 แท็ก แล้วก็คำอธิบายสินค้าใน 2-3 ประโยคแรกอะก็ต้องเป็น keyword ที่มันเกี่ยวกับเทศกาลนั้นๆ สมมุติเราจะขาย crochet pumpkin purse for Halloween นะคะนะงานถักโครเชต์ที่เป็นรูปฟักทองอะค่ะสำหรับงานฮาโลวีนเราก็ควรไปใช้แท็กแล้วก็ใช้ title ที่มันเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนะคะ แล้วก็สินค้าเราถ้าไม่มีสินค้าสำหรับเทศกาลฮาโลวีนเราก็ต้องไปหาด้วยการที่ไป research บน Etsy เพื่อหาสินค้าเข้าร้าน ก็คือไปดูความต้องการของตลาดบน Etsy ค่ะว่าเขาต้องการสินค้าฮาโลวีนต้องการสินค้าแบบไหน แล้วถ้าเราขายสินค้าประเภทนั้นๆเราสามารถผลิตสินค้ามาเซิร์ฟตลาดของคนบน Etsy ได้ไหมนะคะ อย่างที่ 2 ไปเพิ่มสต็อกสินค้าของเราเลยค่ะ ก็อย่างของพี่องุ่นนะคะ ในช่วงปีที่แล้วอ่ะมันจะมีสินค้าสำหรับฮาโลวีนที่ผลิตขึ้นมา แล้วมันออกทุกวันวันละ 5 ชิ้น 10 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ขายได้ประมาณ 50-60 ชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันผลิตไม่ทันทำไม่ทันทำให้ส่งล่าช้าลูกค้า cancel บ้างอะไรบ้าง เพราะว่าในการจัดส่งไปอเมริกามันต้องใช้เวลาเราอยู่เมืองไทยเราส่งไปอ่ะก็ประมาณ 15-20 วัน ถ้าเป็นการจัดส่งแบบธรรมดานะคะ แล้วปีที่แล้วที่เกิดเหตุก็คือส่งของไปแล้วลูกค้าไม่ทันใช้ช่วงเทศกาลเขาก็คืนของคืนเงินมานะคะ ดังนั้นปีนี้พี่องุ่นก็เลยต้องเพิ่มสต็อกโดยการทำสต็อกเก็บไว้สำหรับสินค้าที่จะขายในช่วงฮาโลวีนแล้วก็ในช่วงคริสต์มาสด้วยตัวไหนที่ขายดีพี่องุ่นก็จะผลิตไว้เป็นสต็อกเลยนะคะ ก็คือคิดว่ามันขายได้แน่ๆ ขายได้ชัวร์ๆค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือไปอัปเดตการจัดส่งสินค้าให้ดีนะคะ ปกติเราจะส่งสินค้าไปอเมริกาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแค่ 10 วันเองใช่ปะถ้าเกิดใครที่ follow พี่องุ่นก็จะรู้ว่าส่งที่ไหนใช้เวลาแค่ 10 วันในการส่งไปแล้วราคาไม่แพงมากนะคะ ที่จะส่งไปอเมริกา แต่ว่าพอช่วงปลายปีค่ะทุกคนคนนะก็ส่งสินค้าไปที่อเมริกาเยอะก็ทำให้การขนส่งการจัดส่งเนี่ยมันล่าช้า เพราะว่าของมันเยอะใช่ปะคนทำงานก็เท่าเดิมอย่างเงี้ย อย่างปีที่แล้วที่พี่หุ่นเจอก็คือ เราคิดว่ามัน 10 วัน แต่ว่าพอจริงๆแล้วอ่ะ มันใช้เวลา 15-17 วันในการส่งสินค้าไปอเมริกาค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าคืนเงินแล้วก็ตีของกลับมานะคะ หรือว่าลองปรับใช้เทคนิคนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือสมมติของ 300 บาท ค่าส่ง Express นะคะ 1,000พี่อุ่นก็จะใช้วิธีเอา 500 บาทของค่าส่ง Express มาใส่ในค่าของก็เป็นค่าของ 800 บาท แล้วพี่อุ่นก็ตั้ง Profile Shipping อะค่ะ อีก 500 บาท ก็ประมาณ 14 เหรียญนะคะ เป็นการจัดส่งแบบ Express ช่วงนั้นๆนะสำหรับสินค้าชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ทำให้ลูกค้านะยอมจ่ายอีก 14 เหรียญเอง เพื่อส่ง Express แล้วก็ได้ของไวภายใน 3-5 วันนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่พี่หุ่นใช้นะ อย่างที่ 4 ก็คือไปทำ Marketing ให้ดีนะคะ Marketing คืออะไรก็คือทั้งทำคูปองส่วนลดนะคะ Run a sale หรือว่าไปทำ email marketing เพื่อ ให้ Etsy เนี่ยช่วยส่งอีเมลอันนี้ไปให้ลูกค้าที่กด favorite ของกดของไว้ในตะกร้าค่ะ ก็ไปจะทำให้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะให้ส่วนลดพิเศษนิดนึงในช่วงเทศกาลนั้นๆ อย่างเช่นฮาโลวีนก็อาจจะลดเป็นพิเศษ 12-15% หรือช่วงคริสต์มาสเราอาจจะลด 15-20% แต่ละคนก็ต้องไปดูเนาะราคาที่ตั้งเนี่ยลด 15-20%เราเข้าเนื้อไหมเราได้กำไรไหมนะ อย่างที่ 4 นะคะ ปรับปรุงการให้บริการ อย่างเช่นสมมติเรา ยังไม่ได้ Star Seller เราก็พยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้เราได้เป็น Star Seller นะคะ เพราะว่าลูกค้าบน Etsy ตอนนี้เวลาเขาจะซื้อของเนี่ยเขาก็จะเลือกของจากร้านที่เป็น Star Seller สังเกตได้จากเวลาเราเข้าไปในเว็บของ Etsy ดูด้านซ้ายมือนะคะ พอฟิลเตอร์เข้าไป Etsy เขาก็จะโปรโมทนะ ร้านไหนเป็น Star Seller ร้านไหนเป็น Etsy Pick นะคะ ตรงเนี้ยลูกค้าก็จะดูจากตรงนั้นเพื่อมาซื้อสินค้าของเรานะคะ ก็ Star Seller ก็เป็นร้านที่ได้รีวิว 5 ดาวนะคะ ขนส่งตรงเวลา เวลาลูกค้าสอบถามมาก็จะตอบคำถามไวภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นบริการที่เราต้องไปปรับปรุงนะคะ บน Etsy ค่ะ อย่างที่ 5 การทำ Marketing การทำการตลาดนอกแพลตฟอร์ม อย่างเช่นพี่หุ่นก็ชอบทำในพวก TikTok ใน Instagram
Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
พี่หุ่นก็จะมีการ ส่ง สินค้าให้กับอินฟลูเอนเซอร์ดังๆที่เมืองนอกใส่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้เยอะมากๆนะคะ พี่องุ่นเป็นคนโชคดีตรงที่ตอนแรกแบรนด์ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ดังไม่เป็นที่รู้จักหรอกค่ะ แต่ว่าพอมีพวกลีโอนี่หรือว่าคุณโซฟีเอาไปใส่อย่างเงี้ยแล้วเขาแท็กให้ก็ทำให้มีอินฟลูเอนเซอร์ดังๆเนี่ยมาซื้อสินค้าของพี่องุ่นหรือบางคนก็มาขอเพื่อเอาไปถ่ายโปรโมทให้นะคะแล้วก็แท็กให้แล้วก็มีพวกนิตยสาร ต่างๆมา ขอสินค้าเราไปเป็นสปอนเซอร์เพื่อถ่ายแล้วก็อัพรูปลงแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้เราอะค่ะ อย่างที่ 6 ก็คือไป refresh หน้าร้านหรือแบนเนอร์ของเราอะให้มันเข้ากับช่วงเทศกาลนั้นๆ ถ้าสังเกตของเมืองนอกเนี่ยร้านที่เขาขายดีๆเนี่ย แบนเนอร์เขาก็จะเปลี่ยนไปตามเทศกาลเลยนะคะ อย่างเช่น เทศกาลฮาโลวีนก็จะเป็นพวกรูปฟักทองเป็นรูปแบบผีๆหน่อย หรือว่าช่วงคริสต์มาสเขาก็จะตกแต่งหน้าร้านแบนเนอร์เป็นพวกโทนสีแดงสีเขียวนะคะ ลองไปปรับดูเนาะ แล้วก็บางร้านเขาก็จะอาจ จะทำเป็นโปรโมชั่นประมาณที่แบนเนอร์นะคะประมาณว่า คริสต์มาสลด 25%อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนไปดูร้านที่ขายดีได้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูว่าเขาทำการตลาดยังไงนะคะ อันที่ 7 ก็คือไปให้ข้อเสนอ ในระยะสั้นๆ กระตุ้นการขายค่ะ อย่างเช่น ซื้อสร้อยคอแถมแหวน แค่ 7 วันนี้เท่านั้นหรือภายใน 15 วันนี้เท่านั้นนะคะ ลองไปทำโปรโมชั่นอย่างนี้ดูนะคะ เราสามารถที่จะเคลียร์สินค้า เคลียร์สต็อกเก่าๆ ถ้าสมมุติเราทำสต็อกขายทำเสื้อผ้าหรือทำสร้อยคอทำอะไรขาย แล้วมันมีสต็อกเก่าๆ เราก็สามารถ clearance sale ได้ค่ะ อันที่ 8 มอบส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าที่มารีวิวให้เรานะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่มันได้ผลมากๆเลย พี่หนก็ชอบใช้มากๆ เวลาลูกค้าซื้อไปใช่ไหมคะ นอกจากเขาจะได้ thank you sale หรือว่า email marketing จาก Etsy ส่งไปให้แล้วนะ ที่เราตั้งไว้อะค่ะ เราสามารถส่งหาลูกค้าในข้อความก็ได้ค่ะว่าถ้ามารีวิวให้เราเราจะให้ส่วนลด 15%หรือ 20%ในการซื้อครั้งต่อไปนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่หนจะเป็นลูกค้าที่ กลับมาซื้อซ้ำเป็นลูกค้าประจำกันค่ะ อันที่ 9 ไป research หาสินค้าที่มีความต้องการสูง แล้วก็ผลิตเพื่อเอามาจำหน่ายบน Etsy นะคะ มันก็มีสินค้าในช่วงเทศกาลนั้นๆนะคะ ลองไป research ใน eLang ดูหรือว่าใน Etsy ดูนะคะว่า คนน่ะต้องการสินค้าแบบไหน หรือคนต้องการต่างหูแบบใยแมงมุมเนี่ยมีความต้องการสูงมากเลยนะคะ หรือว่าเป็นเคสมือถือ สำหรับฮาโลวีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นที่ต้องการนะคะ ก็ลองไป research ดูแล้วแต่ใครจะใช้ข้อมูลใช้ tool ตัวไหนนะคะ อย่างพี่หุ่นเนี่ยชอบใช้ eLang นะคะ บางคนก็ชอบใช้ Everbee นะ อย่างที่ 10 นะคะ ก็ให้ออกแคมเปญออกมานะคะในช่วงเทศกาลนั้นนะคะ อย่างเช่นเทศกาลฮาโลวีนนะคะ เราก็สามารถที่จะทำยิง ad นะคะ เพื่อโปรโมทสินค้าที่ของเราออกใหม่อะค่ะสำหรับเทศกาลฮาโลวีนสัก 2-3 เดือนน่ะควรจะยิง ad ได้แล้วนะคะ หรือว่าในช่วงใกล้คริสต์มาสนะคะของสินค้าอะไรที่เราออกมาใหม่ๆ เช่นสร้อยคอซานต้าหรือว่าเป็นต่างหูต้นคริสต์มาสเนี่ยเราก็สามารถยิง ad เพื่อโปรโมทสินค้าของเราได้นะคะ จะทำโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับ New Collection ที่เราออกมาในช่วงเทศกาลฮาโลวีนหรือว่าในเทศกาลคริสต์มาสก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็น 10 วิธี 10 เทคนิคนะคะ ที่ทุกคนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะในการเพิ่มยอดขายในช่วงไตรมาสที่ 4 นะคะซึ่งทุกคนควรจะเตรียมตัวทำกันตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้มันก็ใกล้เทศกาลต่างๆเข้ามามากแล้ว แล้วก็เวลาลูกค้าจะซื้อของเขาก็จะ search หาสัก 2-3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเนี่ยอยู่เมืองไทยใช่ไหมส่งของก็ใช้เวลา 15-20 วันนะคะ ก็ลองไปปรับแต่งร้านของเราดูนะคะ จะได้ขายดีในช่วงไตรมาสที่ 4 บน Etsy ค่ะ